อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยมากันนี่ดอกแข็งโพด
อืม
มันแต่งบ่เอานะ
มาแจก
อืม
เออมันอันนั้นมันจะเป็นกระแดก
ทวี ข้าวปลาหมาบอก
อืมเอาก็เลย
ยังไม่เกี่ยวอยู่บ่ทางนั้นเอาไปแม่งเบิ่งหาคนเห็น
เอา
ไม่ได้อยู่นี่อ้าว
เอาเอาเออจำเองเจ้านั่นถ้าพุ่นเขาก็มีพุ่น
จนบอกเบิ่งหาน่ะเขามีโทรมันเนาะ
เป็นแม่จำบัด
อันนั้นน้ำปลาแดะหมดจะไม่ยัก
โตเนี่ยบัดใจเฮิน
เชื่อน้ำปลาแดะจอม
รวมเขาตัวนี้
ยังว่ามันนี่โหล
อ้อม
ปลาแดะ
ยอดข้าว
ออม
เดี๋ยวมา
ออมยังกะเกณฑ์
เบิ่งสมาโทนี่
อืม
นี่ซุปซุปอันนี้ยังไง
ห้องไม่ดีไม่เอาแล้วฮะ
ซุปยังซุปเห็ดใส่
ได้การโล
ใส่หมกแปบบ่ใส่หยัง
เอาโทสดๆได้นี่วง
อืม อืม
เอาโทเจ้าของสดๆได้นี่
อ่า
อืมเบิ่งเจ้าของสดๆแท้
อ๋อ
จังหวัดจำมันอยู่
เออของเจ้าของสดๆเลย
แล้วเก็บมาจะข้างสดๆเลย
อ่า
เขามองเลยที่
อ่า
อืม
ก็อยู่
อืมตั้งมา
จ้ำนะ
เออ
ไปอ่ะ
จ้ำ
โอ้ยยุบเลยยุบเลย
คุยเอา
ยุบเลย
อืมนะจ้ำคุยเอา
หยุมหยุมหยุม
ยุ่มเอายุ่มยุ่มเอา
เรื่องที่หนูหดถุงมันยังไม่ทันแล้วหมด
อืม
ตัวนี้เสื้อเฮ็ด
อืมลื่น
ตัวนี้เสื้อเฮ็ดน้องเลิน
อืม
มันปริวาสนี่แล้วมันสิแฮว
โอ้ยโอ้ย
อืม
อ๋อตี
อ๋อ
เออเออ
เป็นเป็นเผยจังสีเหว
อ๋อ
ฮะ
นี่นะก็หดเฮ้
โอ้
เออกูหดจ่าเฮ้อ
ยเนาะ
อืมโอ้ที่แบบนี้ว่า
หดอยู่เขาคือทำมันอันนั้นนะ
จริงอืออืออีแม่เพื่อนเรื่องห้องอยู่เหินเอานี่ไม่ติบโอ้ยถูกคุ้มด้วยนะจะว่าไปจังอื้ออื้ออื้อ
ไปเอาด่างซะเอา
ไปฮะไปเบิ่งนะแม่ผู้เลยสิขึ้นไปอยู่แม่ถึงบ่น่ะ
เออ
เอาด่างเธอเอา
โอ้ย
ผู้พ่อใหญ่หมาอีท่าอีพ่อใหญ่มาจากเลยจากเรือแหละว่า
อืม เออโอ้ย
เมื่อวานนี้บิน
เขามาเฮ็ดเหินแล้วของกูของกูแล้วอยู่ว่าเนี่ย
อืม
อืม
เขายืดเอาแล้ว
อืม
กูหนึ่งบินออกแต่มองน้องน้องตากับบักแดงฮันปึ้งออกโอ้ยบ่
นกคุ้มบ่
เอออยู่กลางเฮือนน่ะ
อืม
ตะลุมมาเปิ้นอยู่กลางเฮือนน่ะใช่ปะ
เขาไต่แบบเลยสำนักคุ้มนะ
กูหนึ่งก็อยู่อันแก่ก่อไผ่อันไผ่ในมืนทั้ง
เขาไต่
เขา
แดงไผ่ใน
เงินบ้านนะ
ใส่ได้
มินทั้งอันบ่อัน เออเออ
ทางมันเขาได้หายนะเขาไปไต่แบบกลางคืนนะ
หน้า หน้าบ้านนั่นแหละมองนั้น
อืมใต้หลอกขันมันนอนเลย
อืม
ก็จอดดูสิ
ตอนนั้นตกเอา
อืม นกตาไปดีกันแล้วแล้วเย็บโอมพุ่นแหละ
อ่าเขาเรียกมันจริงจริง
อืม
อืมกินผักไอกันได้หน่อย
เล่งหม เล่งหมไปเคอบินปึ้งอ้อโอ้ยยางไปเกอมันเกอก็ทุ่งคนยางไป
อืม
ทอดวันเอฟตะกี้เที่ยวเข้าไปมันไปกลางอันอันต้นเกมไง
เอาแล้วเพราะอันนั้นเอาสิ่งไปกลางไว้อะเนาะ
เพื่อเจอมันหนาเต็ม
กลางเกมไว้เลย เที่ยวเข้าแล้วพอนี่ลางโตลางเฮอกับคือเขาจ้องเขาจ้องเลย
อืม
กลางไว้ทางเตอร์เอาเกี่ยวเข้าลงไปทางเตอร์
เผ็ดถือกันเลยเนาะคือเผ็ดวะ
แน่ นี่แหละกินแล้วตีอืม
กินกับไข่ด้วยเหรอ
โอ้เขาติ้วร้ายกันเนี่ย
อ๋อ
อีหน่อยก็คือเอาเอาทอดเข้าไปกิน
ติ้วกันเหรอ ครับ แหวนไก่เอว
อืม
เอาเฮ้อนี่แหละกระติ้ว
เพื่อเพื่อวะ
อีเอว
เอาอันนี้เอาอยู่กกน้องตาอย่าเป็นเด่นนั่นแหละน้องตาทำทางขอใหญ่อยากไปได้กกติ้วฮัน
เขาขึ้นมา เออ อืมอืม เออ
ผัด
เพื่อ
ไปข้างน้อง
หน้า
กันก็ก็กินเป็ดนะเออกันโขขาฮะ
ชาฮะ
อะไรเหรอกบติ้วฮะ
อืม
ยกขึ้น
ปงกกแบบไง
กระปูดองกัน
มันเห็นเอา
อืม
เออเจอกระปูดอง
นอน
นั่น
โอ้มีกับปูดองพร้อม
อืม
นั่นฉันพอมันแตกเนาะ
อืม
เอาไป
นี่กระปูดอก
อืม
บักทั่ว
เปิดเปิด
ซื้อแล้วมาให้นั่นแหละกระปูดอก
บักทั่วก็ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ๋อ
ให้กินยอนมังให้ตวน
ก็คือนอนมาให้แล้ว
เออ
เออ
มาให้แล้วมาดอง
มันคุดดาบมันเดือดเนาะเขาเป็นเงินไม่ใช่บาทเลย
เออ
อย่าไปโจกคนเหลือแล้วอย่าไปโจกของคนเหลือแล้ว
เนาะ
โอ้แสดงว่าบักให้เลี้ยงเบิดบาทนักสา
ได้
โอ้
ที่นี่
เงินบ้าน
ยหมดบ้านได้บางไงนะ
เรียกมาบ้านเลยลุงหอ
ประกาศจบ
เจอทางคันมันก้นทางนั้นมันก็ให้เข้ามาทางนั้น
โอ้
เขามันไปทางนี้มันก็ให้ทางนี้
ถ้าชอบเอาแต่น้ำมันหันเพื่อก็ได้
เออ
อืม
มีจอบไปแล้วมันก็พอกินทั้งมัน
มันไป
มันก็ว่าวพอดีโดดเด้
อืม
อืม
เออ
สามบาทสามสิบบาท
บ่แล้ว บ่
สี่
เออ
แล้วเธอ
สิบบาทโดดเด้
เธอคู่เอาก็ลดลงรถนั่นนะ
เออ
อืม
ไหวจะได้ครู
ว้าว เพื่อปานนั้นชาวบ้านเนี่ยอืมชาวบ้านกับสาว
เมื่อเหรอแล้ว ชาวบ้านกับสาวเหรอแล้ว
มันนี่คือมันแล้ว
นี่ก็นั่งอยู่โดด
ที่ว่ามัน มันเหรอวะ
ไม่ตนหมัน
อืม
นี่เอาบ่อาหน่อไม้บ่อามีเห็ดหน่อไม้
มันต้องจับเอ๊ะ
รู้จะ.